วันนี้ผมจะมาเปิดการ์ดเขียวฟรีทั้ง3 ID ดีนะครับก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจให้ผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆในครั้งถัดไปเป้าหมายของผมในวันนี้นะครับก็คือแฮร์รี่เคนนะครับจากทีมบบเยอร์นะครับมาเปิดครั้งแรกดูซิว่าได้ใครโอ้โหโไปลีกบาลีดใครเนี่ยโอ้โหไม่รู้จักโอ้โหต่อไปไอดี2มาเปิดมา พี่ไม่ลีกใครวะเสื้อน้ำเงินเชลซีโอ้โหตัวนี้ตัวยิงสเปอร์นะเนี่ยแฮตริกนะเนี่ยตัวนี้แฮร์รี่เคนยังไม่มานะไปไอดีสุดท้ายมาขอแล้แฮร์ี่เคนมาโอ้โหไปลาดิกา้าใครวะเฮ้ยกองหลังเบอร์สี่นี่ตัวนี้ก็ยังดีถือว่าไม่ได้แย่นะกันโอเคครับแล้วผมขอตัวลามี่เท่านี้นะครับบายบาย